ของอากงครับ นี่ฮะ
เอาที่คนเยอะหน่อย
อ๋อ
ราคาสามสิบ
ครับ
ครับ
บาทค่ะ
สามสิบบาทเองโอ้โหถูกมาก
ที่คุณฟาร์ม
หาทานที่ไหนไปได้สามสิบบาท
อืม
บ้านผมนี่ต่ำๆต้องมีห้าสิบ ครับ ใส่กุ้งด้วยหกสิบ สวัสดีครับทุกคนครับมาพบกันอีกแล้วนะครับในช่องไปกับปอน Channel ครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับทุกคนนะครับพาทุกคนมาเที่ยวที่วัดถ้ำเขาชะอางนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปไหว้นะฮะเทพเจ้าเห้งเจียนะครับที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสโด่งดังมากเลยนะครับในโลกโซเชียลครับทุกคนนะฮะเดี๋ยวเราลงไปชมบรรยากาศรอบๆวัดพร้อมๆกันเลยครับทุกคนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราชมเดินไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันเลยครับนี่ฮะทุกคนถึงแล้วครับนี่วัดถ้ำเขาชะอางนะครับด้านนั้นก็จะมีเป็นร้านค้าด้วยนะฮะขายของต่างๆครับโอ้สวยงามมากครับอยู่ตรงเชิงเขาเลยนะฮะโอ้ตรงนี้ก็มีจุดนะฮะจุดจำหน่ายบูชาดอกไม้ธูปเทียนครับทุกคนสวยงามมากครับดูทุกคน
ทางที่ขึ้นไปเมื่อกี้ที่เราเห็น
อ๋อเดี๋ยวเราไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อนครับโอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้อากงกันครับอากงเทพเจ้าเห้งเจียครับทุกคนนี่ดูบันไดสไตล์จีนๆครับทุกคนสวยงามมากนี่ตลาดหัวกัวซันครับทุกคนหัวกัวซันนี่ตลาดชุมชนอุทยานพระใหญ่ถ้ำเขาชะอางครับนี่ทุกคนดูด้านบนโอ้สวยมากครับดูว้าว ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้อากงกันครับ อากงเทพเจ้าเห้งเจียครับทุกคน อ๋อห้าดอกไหว้ อาแปะนี่ อ่าไปครับ มีน้องๆคอยแนะนำด้วยนะครับนี่ครับ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้อากงกันครับ โอ้สวยงามมากเลยทุกคน นี่ฮะตรงหน้าผาก็จะมีอักษรจีนเขียนด้วยนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรครับทุกคนนี่ฮะ ว้าว สวยมากเลยครับ ไหว้ ขอพรอากงพร้อมกันครับทุกคน
นะคะขั้นตอนสุดท้ายคือการผูกผ้าแดงนะผ้าแดงก็แล้วแต่จะผูกนะคะฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานอากงนะ ขอพรอากงได้นะคะด้านหน้าได้เลย
ขอบคุณครับ
ขอพรได้หนึ่งข้อไม่บนบานศาลกล่าวนะ
แตะตรง
ใช่ค่ะใช่ค่ะเอาหน้าผากแตะตรงกระบอง
กระบอกได้ ต้องถอดรองเท้า
ได้สอง
ขอบคุณครับ
เน้นความสวยเพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวเผื่อมีเศษปูนเศษหนาม
อ๋อ นี่ครับทุกคนเอาหน้าผากนะครับมาแตะนะฮะตรงกระบองของอากงครับ นี่ฮะ
ที่เรื่องของสำคัญนะคะ
สวยงามมากเลยครับทุกคนนี่ฮะกงเห้งเจียนะครับ นี่นะฮะแล้วก็จะมีเป็นไม้ไม้กระบองอันใหญ่ด้วยนะครับก็สามารถมาผูกผ้าแดงได้นะครับนะฮะก็ทำบุญแล้วแต่กำลังศรัทธาเลยครับทุกคนนี่ฮะ นะฮะ บรรยากาศโหสวยงามมากครับอยู่ตรงหน้าผานะฮะ นี่ งดงามดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยทุกคน นี่ครับทุกคน เดี๋ยวเราลงไปดูร้านค้าที่อยู่ด้านล่างกันครับไปดูว่ามีอะไรน่ากินบ้างครับทุกคน ดูครับทุกคนโหสวยงามมากเลยฮะ ว้าว สวยมากทุกคน ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดู ร้านค้านะฮะ นี่ฮะแล้วเข้าไปดูกันทุกคนตลาดหัวกัวซานครับตลาดหัวกัวซาน โอ้
ลูกน้องต้องพาลูกน้องไปไปกิน
เรามานั่งกินข้าวกันครับทุกคน นี่ ก๋วยจั๊บครับก๋วยจั๊บ
เห็นหน้า
เอออันนี้ของผมนะ แล้วผมก็สั่ง สั่งกะเพราร้านนี้ด้วยนะครับ นี่ครับกะเพราหมูกรอบนี่ร้านนี้ มีกาแฟโบราณขายด้วยครับตรงนู้น อืม อร่อยดีครับ แต่น้ำไม่ค่อยร้อนทุกคน แล้วทุกคน กะเพราหมูกรอบนะฮะสั่งไปจานเดียวแต่ได้มาสองจาน เป็นภาคบังคับนะฮะ อ๋อนี่กาแฟ นี่สิบบาท นี่ฮะมีกา มีให้ชงกาแฟครับ
เอากาแฟเหรอคะ
ครับ สิบบาทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จ้า
ชงได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณลุงไม่อยู่ชงได้เลยค่ะ
อ๋อ
น่ามาแล้ว
สะดวกไหมสะดวกไหมผมพี่ให้
กาแฟ กาแฟ
ครับ
กาแฟกาโบราณครับทุกคน
ครับ ครับ
กาแฟเตาถ่านครับ
ครับ
แก้ว
<laughs> มาชิมได้ครับทุกคน
ข้างหน้าหนึ่งแก้วค่ะลุง
ครับ จ้า
โอ้ขายดี
ครับ ตัดแดงแล้ว
ครับนี่ครับผัดไทยโบราณครับทุกคนนี่ฮะที่วัดถ้ำเขาชะอางนะครับเนี่ยคุณป้ากับคุณลุง ใจดีมากเลยนี่ฮะโอ้
ครับ
น่าทานมากขออนุญาตนะครับ
มีครับมี เอาเลย สองกล่องนะ ผัดไทยเพิ่มอีกสองกล่องนะจ๊ะ
ค่ะขอสักครู่
ขายทุกวันไหมครับคุณป้า
ขายทุกวันค่ะ
อ๋อเปิดทุกวันเลยอ๋อแต่เสาร์อาทิตย์จะคนเยอะหน่อยใช่ไหมฮะ
ครับครับ ใช่ครับเสาร์อาทิตย์จะคนเยอะ
อ๋อ
ราคาสามสิบ
หน่อยครับ
ครับ
บาทค่ะ
สามสิบบาทเองโอ้โหถูกมาก
อืม เดี๋ยวดูฟาร์ม
หาทานที่ไหนไม่ได้สามสิบบาท
อืม
ครับ
บ้านผมนี่ต่ำๆต้องมีห้าสิบ
ครับ
<laughs> ใส่กุ้งด้วยหกสิบ
อ่า
พอดีไม่ได้ใส่มันเป็นโบราณไง
เดี๋ยว
อ๋อนี่ห่อไข่ครับทุกคน
ตามสบาย
เอาพี่
ทีหลัง
นี่ได้แล้ว
เห็นห่อไข่ไหมครับ
อันนี้ของเจ๊ค่ะ
นี่น่าทานมากโหขายดีมากเลยครับทุกคน แวะมาทานได้นะครับที่ร้าน
นี่ครับมีใส่ถั่วด้วยนะครับนี่
นี่
ใส่ถั่วครับ
จัดเครื่องเคียงผักไว้ให้
เนี่ยนะร้านหนึ่งเดียวในหนองไผ่อ่ะ
หนึ่งเดียวในหนองไผ่
นี่นี่ แม่
อ๋อ
มะนาวด้วยครับ
จานนี้เท่าไหร่นะครับ
สามสิบบาท
สามสิบบาทครับ
สามสิบบาททุกคนดูโอ้โหให้หาทานที่ไหนได้นี่
มา
<laughs> ถูกมาก
มาเขามาเขาก็อ่างไม่ไม่ทานผัดไทยนี่ไม่ถึงนะครับ
ครับ โอเคครับทุกคนแล้วทั้งหมดนี้นะครับก็คือวัดถ้ำเขาชะอางนะครับจังหวัดกาญจนบุรีครับทุกคนสวยงามมากเลยนะครับอาหารก็อร่อยนะฮะราคาไม่แพงราคาถูกมากเมื่อกี้ผมทานผัดกะเพราไข่ดาวนะครับมีไข่ดาวด้วยจานละสี่สิบบาททุกคนก๋วยจั๊บจานละสามสิบผัดไทยจานละสามสิบบาททุกคนโอ้โหถูกมากๆครับมาเที่ยวแล้วก็มาชิมอาหารที่นี่ได้ครับทุกคนนะครับสวยงามมากเลยเนี่ยฮะนี่นะครับโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไงเดี๋ยวผมขอตัวจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่ออย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ